สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะตาลอยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนมาทำ challenge ด้วยกันนะคะเป็นการทำ squat challenge นะคะ5วันติดต่อกันถ้าใครอยากจะมีสะโพกที่เด้งมีต้นขาที่เรียวนะคะสามารถรับคำท้าตาลได้นะคะกติกาง่ายๆเลยนะคะถ้าใครอยากจะมาทำ challenge นะก็ให้อัดคลิปวิดีโอนะคะการทำ squat 50 ครั้งแล้วก็แท็กมาหาตาลได้เลยนะคะเป็นการรับคำท้าถ้าใครอยากจะมีต้นขานะคะที่เรียวมีก้นที่เด้งเนี่ยก็สามารถมาทำ challenge ด้วยกันได้เลยนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำ squat กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าท่า squat ที่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าเวลาที่เราทำ squat นะคะถ้าเราทำท่าได้ถูกต้องนะคะเราจะไม่ปวดหัวเข่าโอเคนะวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่นะคะการเริ่มต้นนะตั้งแต่การยืนเลยนะคะทุกคนการยืนนะคะให้เรานะคะ ยืนให้ขา ห่างกันประมาณนี้นะคะแล้วก็ให้เรายืนนะคะให้แขน กับขานะคะอยู่ในแนวระนาบเดียวกันเนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะคะสำคัญที่สุดเลยก็คือการตั้งท่าแล้วก็การหายใจนะคะเวลาที่เราย่อลงให้หายใจเข้าเราก็นับ1 2 3ทำช้าๆนะคะแล้วเวลาที่เราลุกขึ้นให้หายใจออกนับ4 5 6ให้ทำช้าๆนะคะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าใครยังไม่รู้ว่าถ้ามันเป็นยังไงให้เราลองนึกภาพนะคะว่าเรากำลังจะหย่อนสะโพกนะคะไปนั่งเก้าอี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะให้เราตั้งท่านะคะขมิบเชิงกรานนะคะแล้วก็เขมวท้อง ย่อลงนับ1 2 3โอเคขมิบเขมวย่อลง1 2 3ลุกขึ้นนะคะหายใจออก4 5 6ย่อลง1 2 3 4 5 6นะคะโอเคนะขมิบเขมวย่อลงหายใจเข้า1 2 3ลุกขึ้นหายใจออก4 5 6ย่อลงหายใจเข้า1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6แบบนี้นะคะทุกคน1 2 3 4 5 6 โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การทำ challenge นะ 50 ครั้งนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำท่า squat ที่ถูกต้องนะ เราจะไม่ปวดหัวเข่าเลยนะคะ ให้เราเกร็งนะ เวลาที่เราย่อลงให้เราเกร็งบริเวณต้นขา แล้วก็สะโพกนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราปวดเมื่อยนะคะ บริเวณตรงหน้าขาแล้วก็ตรงข้างหลังขาเนาะ ถ้าเราอยากจะให้มันโดนมากนะคะ ก็เวลาที่ เราย่อลงนะคะ จะย่อลงขนาดลึกประมาณไหน ก็ ให้ย่อลงประมาณตามที่ทุกคนสามารถย่อลงได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากให้มันเข้มข้นนะ มากกว่านี้ก็คือให้เราย่อลงในระดับนี้นะคะ สังเกตว่าบริเวณขานะคะ ขาของเราเนี่ยมันจะเป็นรูปตัว C นะคะ มันจะเป็นรูปแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ก็จะสามารถทำให้นะคะ มัน โดนนะคะ บริเวณสะโพกนี้ได้มากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคนะ ถ้าเราอยากจะให้มันเข้มข้นแบบนี้เราสามารถค้างได้ประมาณสัก 20 วินาทีนะคะ จะรู้สึกว่าโหปวดค่อนข้างมากเลยเนาะ โอเค ครบแล้ว 50 ครั้งเนาะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครนะคะ อยากทำ challenge ไปด้วยกัน อย่าลืมนะคะ อัดคลิปวิดีโอแล้วก็รับคำท้าจากตาลแล้วก็แท็กตาลมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน challenge กันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ